ก่อนนอนคืนนี้ครับ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะครับ จะพาไปดูแอปที่ผมใช้ทำวิดีโอเพื่อการโฆษณาลง Facebook แล้วก็ทำรูปภาพ เพื่อการโฆษณาลง Facebook ที่ใช้ทำเงินจริงๆนะทำเงินได้จริงๆนะครับ ก่อนนอนคืนนี้นะคอนเทนต์นี้เดี๋ยวไปดูแอปนี้กัน อย่าลืมกดติดตามนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์มานะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ อ่าแอปทำรูปภาพก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปดูแอป เดี๋ยวผมเปิดโฆษณาให้ดูนะครับ วันนี้เพิ่งยิงโฆษณาใหม่นะครับ เพิ่งยิงใหม่ๆสดๆร้อนๆอ่าสังเกตดูอันเนี่ยครับ มันจะมีทั้งวิดีโอ อันที่สองที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นรูปภาพนะครับ อันที่สามก็เป็นวิดีโอนะครับ เนี่ยผมผมจะทำใหม่กี่วิกี่คอนเทนต์ก็ได้นะครับ เอาไปหาเงินเอาไปสร้างโฆษณา อันนี้ผมเพิ่งยิงวันนี้นะ ดังนั้นเนี่ยข้อความอะไรยังไม่เยอะนะครับ มาดูแอป นี่ครับ แอปนี้แอปเป็นแอปวิดีโอ ที่ผมใช้ตัดต่อวิดีโอนะครับ ชื่อแอป CapCut ที่อยู่ขวามือนะ แล้วก็แอปทำรูปภาพใช้ Pixel Lab จริงๆผมใช้มาหลายแอปแล้วครับ แต่ว่าสองแอปเนี่ยจบ ทำในมือถือแล้วจบเลย แอปอื่นนี่ต้องไปคุณต้องไปเสียเงินจ่ายรายเดือน จ่ายรายปี แอปรูปภาพก็ไม่จบ แต่สองแอปนี้จบเลยนะครับ คือ Pixel Lab กับ CapCut นะครับ ลองอ่านดูนะครับ แล้วลองไปดาวน์โหลดมาลองใช้กันดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ